มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ขยับตัวปุ๊บดราม่าปั๊บ ตงตง ทัวร์ลงมีรูปเปิดตัวดินเนอร์กับสาวสวย เป็นอีกหนึ่งพระเอกไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะมีกระแสข่าวดราม่านะคะสำหรับตงตง เดอะสตาร์ ยิ่งตอนนี้เป็นหนุ่มโสดเพราะว่าเลิกรากับอดีตแฟนสาวเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา ตงตงยิ่งถูกจับตาในเรื่องความสัมพันธ์ค่ะและล่าสุดมีภาพของตงตงกับสาวสวยคนหนึ่งร่วมโต๊ะอาหารเดียวกันและภาพดังกล่าวก็แนบชิดแบบสุดๆทำให้หลายคนเข้าใจว่านี่คือแฟนใหม่หรือเปล่าท่ามกลางคอมเมนต์จากชาวเน็ตมากมายบอกว่าหล่อไงก็หาคนเกาะไปเรื่อยโรงงานสิบ่เจ๊งตีบัดนี้คาหลงเปจนหมดโตไม่พูดไม่พูดเดี๋ยวก็เหมือนที่ผ่านมาอุ๊ยไหนๆก็เอาทีวีคืนแล้วอะไรที่น้องเบสซื้อให้ก็ให้เอาไปคืนน้องทั้งหมดเลยได้ไหมคะแฟร์ต่อน้องเบสระวังนะพี่เดี๋ยวจะไม่เหลือเงินไว้นะผู้ชายคนนี้เขาเกาะผู้หญิงกินได้ที่เกาะใหม่แล้วรวยกว่าอีกขยับตัวปุ๊บดราม่าปั๊บเลยค่ะตงตงทัวร์ลงมีรูปเปิดตัวดินเนอร์กับสาวคนใหม่แต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องจริงจะเป็นยังไงนะคะอาจจะเป็นแค่แฟนคลับของตงตงก็ได้ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ